สวัสดีครับพี่น้อง ผมมาเจอตัวผึ้งใหญ่ครับ กินดอกไม้อยู่ครับผม ขับรถผ่านมาสังเกตมาเห็นแม่นึงครับ โอ้เจอตัวแล้วครับผม นั่นนะครับอู้บินหายไปละไหนโอ้นุ่นอยู่กับดอกอะไรนู่น นู่นอยู่ข้างในนู่นครับ ผึ้งหลวงครับผึ้งหลวง เดี๋ยวผมจะสังเกตดูครับว่ามันจะบินไปทางไหนครับผม โอ้โห ดอกนี้หมุดอยู่นานเลยครับ โอ้พี่น้อง มันดันบินขึ้นไปนู่นครับ แต่ไปตอมดอกไม้อยู่บนยอดสะเดา แล้วก็หายไปเลยครับผม แต่ผมเห็นแสงปีกปีกแวบๆไปนู่นครับ มีโอกาสจะบินไปด้านนู่นสูงครับผม อืม แต่ไม่ชัดเจนครับ เพราะว่ามันขึ้นกอสะเดาเลย สูงเลย นะครับ จากตรงเนี้ยขึ้นไป บินขึ้นไปตอมดอกไม้อยู่ดอกนึงครับนี่แล้วก็แวบแล้วก็วุบเห็นแสงปีกปิ๊บ หายไปแล้วครับผม มีแม่เดียวเอง แต่โอเคครับ อย่างน้อยก็ได้ทราบว่าแถวนี้มี อ่ะเนี่ยมาใหม่มาใหม่ แม่ใหม่ครับผม หรือว่าแม่เก่าก็ไม่รู้นะ อ่า นี่ครับ อาจจะเป็นแม่ใหม่ครับผมครับ โอเคครับ แสดงว่าแถวนี้มีละเวกนี่มีผึ้งอยู่รังนึงครับ ครับแม่ที่บินหากินอยู่ตรงนี้เมื่อกี้เนี่ยครับพี่น้อง มาแป๊บเดียวแล้วก็ บินไปด้านนี้เลยครับผม ไม่แน่ใจว่าบินกลับรังหรือว่าบินไปหาเกสรที่ใหม่นะครับ เพราะว่าดอกเออะไรเนี่ยมันไม่ค่อยมีเกสรครับเนี่ย ผมไม่รู้ว่าเรียกว่าดอกอะไรครับเนี่ย น่าจะย้ายที่ใหม่หรือว่าบินกลับรังก็ไม่แน่ใจแต่แต่ถ้ารังมันอยู่ด้านนู้นก็น่าน่าคิดนะครับเพราะว่าตัวแรกก็บินไปด้านนู้นตัวเมื่อกี้ก็บินที่ช่องนี้ครับผมครับ โอเคครับเดี๋ยวลองไปค้นดูครับผม เจอตัวต่อเลยพี่น้อง นี่นี่นี่ ในกล้องเห็นไหมเนาะพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับผม โอ้ มีทั้งตอทั้งผึ้งครับปลานี่ วันหลังต้องลองเอาเนื้อหมูมาล่อดูแล้วครับผม โอเคครับรู้ตำแหน่งแล้วครับ เดี๋ยววันนี้ลองตามผึ้งก่อนครับผม ไปด้านนู้นครับ ครับพี่น้องตามหาผึ้งไม่เจอครับผมเพราะว่าแม่เดียวเนาะจับทิศทางไม่ได้ด้วยครับผม ก็เลยลองมาตามต่อดูครับ เชิงเข้าใกล้ความจริงแล้วพี่น้องเพราะว่าเห็นมันบินเป็นสายครับ มันบินออกมาจากทางนี้ครับผมเมื่อกี้สองแม่ ไล่เลี่ยงกันครับผมในเวลาไกลๆกัน มีโอกาสเป็นไปได้ว่ารังอยู่ด้านนู้นครับผมครับ แล้วก็เห็นแม่บินไปด้านนู้นด้วยสองแม่เหมือนกันครับ คือมันมันมาช่องนู้นอะสองตัวแล้วก็มาช่องนี้สองตัวนั่นหมายความว่าจุดรวมมันอาจจะอยู่ตรงนู้นครับ ไปลุ้นกันพี่น้อง ตามรังต่อครับผม ตามจากการบินครับ แต่ แม่ห่างๆแสดงว่ารังไม่ใหญ่แล้วพี่น้องเพราะว่าแบบที่ผมเคยตามนี่ ถ้ารังใหญ่ๆนี่โอ้ยยืนดูอย่างนี้นะจักหน่อยก็มาจักหน่อยก็มาครับ อาจจะรังไม่ค่อยใหญ่ครับ เพราะนานๆทีมาตัวหนึ่ง เอาละเดี๋ยวบุกเข้าไปดูในสวนเขานี่ครับ ว้าวว้าวพี่น้องยังไม่เจอรังนะแต่เดินเข้ามาอีกนิดนึงเมื่อกี้เห็นสองแม่บินขึ้นมาครับผม เริ่มชัดกันไปทุกทีแล้วครับ มีโอกาสสูงครับที่จะเจอรังนั่นนั่นนั่น นั่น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  บินออกไปครับ มีโอกาสสูงมากครับที่เจอรัง พี่น้องเอ๋ยถ้าอาการแบบนี้ คือถ้าเรายิงนั่นนั่นนั่นโอ้บินออกมาแล้ว ถ้ายิงเราเข้าใกล้รังมันเท่าไรเราจะเห็นแม่มันทีเท่านั้นครับตามที่ผมเคยตามตัวต่อนะ แสดงว่าอยู่นี่นี่แน่นอนพี่น้องเมื่อกี้ก็บินขึ้นมาแล้ว นั่นนั่นบินออกมาพี่น้องเห็นไหม โอ้โห ตีต่อกันแน่พี่น้อง มั่นใจได้เลยครับนี่บินออกมาแล้วครับ โอ้บินออกมาแล้ว ได้ตีต่อกันแน่นอนครับนี่บินขึ้นมาแล้วโอ้ยจะเป็นต่อหลุมซะมั้ง บินขึ้นมากับพื้นครับ นั่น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 แน่แน่โอ้โหบินลงระแวบระแวบเลยครับผม เจอแน่นอนครับมั่นใจได้นี่บินลงอีกแล้วครับผม โอ้อยู่ตรงนี้จริงครับแต่กว่าจะเป็นต่อหลุมน่านบินมาอีกแล้วครับผม ยิงไก่ล้างยิงชัดครับโอ้ยต่อหลุมจริงพี่น้องเอ้ยลงก็โคนต้นกล้วยเลย โอ้ยต่อหลุมอีกแล้ว อ่ะบินขึ้นนี่บินขึ้น อ่ะบินออก เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อมันเป็นมันเป็นเหมือง โอ้โหนะบินออก อืมอยู่ตรงนั้นเด้อครับอยู่ตรงนั้น ผมไม่กล้าเข้าไปพาเข้าไปดูใกล้เด้อพี่น้องเด้อ อุ้ยอุ้ยไม่ใช่หลุมว้าวไม่ใช่ตอหลุม ว้าว อู้สุดยอดตอรังใหญ่มาก พี่น้องเดี๋ยวผมจะขามพาไปดู แต่จะไม่กล้าไกลมากอยู่โคนต้นกล้วยครับไม่ใช่ตอหลุมครับรังรังเบิ่มเลย อยู่โคนต้นกล้วยครับผม เดี๋ยวพาไปดูครับ เดี๋ยวขอข้ามเหมืองแป๊บนึงมันเป็นเหมืองพี่น้อง ต้องกระโดดแล้วมั้งเนี่ย ข้ามมาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวพาเขาไปดูอยู่ตรงนู้นตรงนู้น อุ้ยเกือบจะไม่ตามมาครับ ตอนแรกท่อแล้วครับเกือบกลับแล้วตั้งแต่ ตั้งแต่ตรงนู้นผมมายืนดูอยู่ตรงนั้นไม่เห็นแม่ครับ แต่พอลองลองเปลี่ยนตำแหน่งลองย้ายมาทางนี้นิดนึงต่อมันบินเป็นสายด้านนี้ครับผมไปยืนอยู่ตรงนู้นครับผม พิษสายนิดเดียวก็ไม่ค่อยเห็นแม่แล้วครับต่อมันออกหากินเป็นทางครับ ผมของงดใช้เสียงนะครับเสียวครับ โอ้ยมีตัวบินเกาะเกาะอยู่ใบตองนี่ด้วย ตรงทางที่ผมจะเข้าไปเลย เสียวครับเสียว โอ้ยทำไมจะกล้า เดี๋ยวนะพี่น้อง คือถ้าเขาไปดูนั่งดูตรงบันไดนะจะชัดมากเพราะมันเป็นโพรงเข้าไปอยังนี้ครับ มันเป็น จุดที่กล้วยไม่มีใบคุมอ่ะแล้วก็เข้าไปมันไปอยู่ในโพรงเลย แต่ผมไม่กล้าครับเพราะตรงนั้นใกล้มากเลยเนาะ แล้วก็มีแม่มันนี่มีแม่บินเหมือนจะเป็นยามหรือเปล่าไม่รู้นี่ เกาะอยู่กับใบกล้วยตรงนี้ด้วย ครับผมไปนั่งตรงนั้นก็ใกล้มันมากเลย เดี๋ยวผมมาด้านนี้ครับผม โอเคตรงนี้จะเห็นไหมแป๊บนึงนะ โอเคตรงนี้เหมือนจะเห็นครับเหมือนจะเห็นเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ นั่นนะครับพี่น้องกลางกล้องกับผมที่เห็นแม่บินเข้าไปเมื่อกี้ครับ มีรูเขารูออกทางนี้เลยครับนะ สังเกตนะครับจะมีแม่บินเข้าไปครับผม นะครับมีแม่บินออกมาแม่บินเข้าไปครับกลางกล้องเลยครับผม โอเคครับได้ตีต่อกันแล้วพี่น้อง ปลานี่ไม่เคยผิดหวังครับเมื่อปีกายนี่ผมก็มาตีรังใหญ่มากครับผม ต่อมันเคยอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นเหมือนกันครับแต่ไม่ได้อยู่ที่เก่าครับผมขยับมานิดนึง โอเคเลยครับเดี๋ยวมาตีต่อกันครับ อุ้ยรังใหญ่รังใหญ่พี่น้องเอ้ย ตามหามานานแล้วครับ ปีนี้ยังไม่กินต่อสักทีเลยครับผม โอ้โหมีแม่ต่อแม่นึงมาเกาะใกล้ๆพี่น้องนั่น เอาละถอยดีกว่าครับผม โอ้ยพี่น้อง <laughs> ตื่นเต้นครับ พึ่งตามตัวต่อพึ่งดีกว่าพึ่งจะเพิ่งจะเคยตามตัวต่อเจอครับปีนี้นะครับ <laughs> รังแรกเลยของปีครับผม แต่เมื่อปีกายนี่ผมได้ไปหลายรังอยู่ แต่ปีนี้เพิ่งได้ครับผมครับเพิ่งจะเจอรังแรกเลยรังใหญ่นะ ว้าวตีง่ายด้วยครับอยู่ต่ำๆเนาะอย่างนี้ใส่ชุดตีต่อมาตีได้สบายเลยครับผม เดี๋ยวเราจะลองใช้วิธี ไม่เผาครับปีนี้ เมื่อปีกายใช้วิธีเผาครับเพราะว่าเรายังมือใหม่อยู่นะครับ แต่ปีนี้เราจะอนุรักษ์แล้วครับผมครับจะใช้ชุดตีต่อ แล้วก็ใช้น้ำมันเบนซินอุดครับผมครับ แต่ไม่แน่ใจว่าน้ำมันเบนซินจะอุดอยู่ไหมเพราะรังมันใหญ่มากนะพี่น้อง ในตานี่เห็นนี่ อู้ เท่าเนี้ยอย่างต่ำๆนะครับ ผมจะวาดยังไงดี เท่าเท่าเนี้ย นะครับ <laughs> ใหญ่ครับใหญ่นะครับ เดี๋ยว ในคลิปหน้าผมตีให้ดูครับผมเดี๋ยวก็รู้ครับว่าใหญ่แค่ไหนนะครับผมครับเดี๋ยวผมพาปานไก่มาตีครับ คืนนี้เลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมจะเป็นแค่คลิปหานะครับผมครับเดี๋ยวคลิปติดต่อจะเป็นอีกคลิปหนึ่งในคลิปถัดไปครับผมฝากติดตามด้วยครับผมแล้วติดตามดูต่อรังนี้ได้นะครับ ในคลิปถัดไปครับคลิปนี้สวัสดีครับดีใจมากๆ <laughs> ฝากติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ